สำหรับท่านที่มีสวนภายในบ้าน แล้วก็รวมไปถึงต้องการหาต้นไม้ที่ประดับตกแต่งในทรงสูง และต้องการปลูกเขาไว้เป็นไม้กระถางในพื้นที่อาคาร ซึ่งมีแสงแดดพอสมควรส่องถึงในรูปแบบแสงร่มรำไร มีแสงจ้าฟุ้งกระจาย หรือแม้กระทั่งต้องการหาต้นไม้ตกแต่งพื้นที่สวนน้ำตกของท่าน หรือเป็นสวนแบบ tropical style หรือสวนร้อนชื้นโดยต้องการแนวต้นไม้หรือรูปทรงของต้นไม้ที่มีลักษณะต้นตั้งตรง คล้ายกับต้นไผ่แต่ย่อส่วนเข้ามาในพื้นที่ขนาดเล็กต้นนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยก็คือปาล์มไผ่ถึงแม้ว่าจะมีคุณสมบัติรูปทรงนั้นคล้ายกับไผ่เอาเสียมากๆแต่เป็นต้นไม้ที่อยู่กันคนละวงไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดแต่ประการใดแต่ย่อส่วนลงมาให้เราสามารถจะปลูกในบ้านเรือนได้อย่างเป็นมิตรมากๆเลยไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการปลูกเจ้าปาล์มไผ่กันเสียก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนนะครับ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักจากถิ่นกำเนิดของเขาก่อนว่าเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ประการใดแต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางด้านแถบอเมริกากลางไม่ว่าจะเป็นทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเม็กซิโกฮอนดูรัสกัวเตมาลาโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าปาล์มไผ่ก็คือ Chamaedorea seifrizii โดยชื่อสกุล Chamaedorea นี้ก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำหมายถึงของขวัญที่หล่นบนพื้นในที่นี้ก็พรรณนาถึงคุณ ของต้นไม้ในสกุลนี้ครับจะมีการล่วงหล่นของผลที่กลาดเกลื่อนเต็มพื้นเลยสำหรับชื่อชนิด seifrizii ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกันที่มีคุณูปการกับต้นไม้ในชนิดนี้สำหรับสันฐานของเจ้าปาล์มไผ่อย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นไผ่ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวลำต้นที่เราเห็นนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตในทำนองเดียวกันกับไผ่เหมือนกันก็คือมีการแตกกอออกไปเรื่อยๆและตัวลำต้นที่ตั้งตรงขึ้นไปนั้นก็จะมีลักษณะเป็นข้อเป็นปล้องเหมือนคล้ายกับต้นไผ่เลยโดยที่ตัวสันฐานของต้นที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะมีลำต้นที่มีสีเขียวเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็จะมีลักษณะเป็นข้อเป็นปล้องด้วย รวมไปถึงการแตกใบออกมานั้นดูผาดๆเผินๆก็เหมือนกับหรือคล้ายกับใบไผ่โดยเราจะเห็นใบประกอบแบบขนนกเรียงกันของใบย่อยที่เรียงสลับเกือบจะตรงกันข้ามกันไปในแนวทางเป็นแผงเดียวกันแล้วก็ใบย่อยนั้นก็จะมีลักษณะรูปหอกหรือมีรูปใบยาวแล้วก็ปลายใบแหลมโคนใบสอบเข้าหาก้านใบแล้วก็เนื้อใบสีเขียวเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับกลืนไปด้วยกันดีกับตัวลำต้นที่มีสีเขียวแล้วก็เนื้อใบที่มีสีเขียวด้วยจึงทำให้ในแง่ของทัศนภาพที่เรามองเห็นนั้นก็จะมีความเขียวขจีอยู่ชั่วนาตาปีเลยนอกจากนี้แล้วในบางช่วงระยะเวลาเราก็จะเห็นความสดสวยของช่อดอกของเขาด้วยโดยเป็นต้นไม้ที่มี ดอกตัวผู้และช่อดอกตัวเมียนั้นแยกออกจากกัน โดยช่อดอกตัวเมียนั้นก็จะมีสีสดใสออกเป็นสีส้มแดง และขณะเดียวกันก็จะติดผลได้ด้วย นอกจากนี้แล้วก็เมื่อสุกแล้วก็จะออกไปทั้งคล้ำแล้วก็จะร่วงหล่นลงไปสำหรับการจะนำมาปลูกในบ้านเรือนนั้นก็สามารถจะนำมาปลูกใช้งานได้อย่างหลากหลายมากๆเลยนะครับ ในแง่หนึ่งที่นิยมเลยก็คือการนำมาปลูกประดับไว้ในฐานะของไม้กระถาง แล้วก็ปลูกประดับตกแต่งในอาคารบ้านเรือนในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดด ที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจายพอสมควร เนื่องจากว่าเขามีความต้องการแสงพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ แดดครึ่งวันประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันก็ปลูกได้ แล้วก็รวมไปถึงในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายแบบนี้ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีเลย โดยการปลูกเป็นไม้กระถางภายในบ้านเรือนนั้นก็ตำแหน่งแห่งที่ที่แนะนำก็คือพยายามวางไว้ใกล้หรือติดหน้าต่างสักนิดนึง เพื่อให้ได้รับแสงแดดพอสมควรกับการเจริญเติบโตของเขา และนอกจากนี้ถ้าเราจะปลูกลงไปในพื้นที่สวนน้ำตกหรือพื้นที่สวนร้อนชื้น อันนี้ก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่าส่งเสริมบรรยากาศ ความร่มรื่นความชุ่มชื้นในพื้นที่นั้น เนื่องจากว่าต้นเขามีขนาดเล็ก คล้ายกับต้นปาล์มหรือต้นหมากที่ย่อส่วนมา ก็ทำให้ ทัศนภาพที่เรามองไปเห็นในระดับสายตา เพราะว่าตัวเขาเองนั้นมีความสูงประมาณสัก 2-3 เมตรได้เลย และนอกจากนี้ตัวทรงพุ่มกว้างเนื่องจากว่าเป็นไม้ที่มีการแตกกอออกไป ก็อาจจะเห็นกอนั้นขนาดใหญ่ได้ถึง 2 เมตรเลยครับสำหรับเรื่องของการปรุงดินก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถจะเจริญเติบโตได้ในดินที่มีความสมบูรณ์อย่างหลากหลายมากๆ แต่เราอาศัยการปรุงดินให้มีความร่วน แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูงๆดีกว่านะครับ โดยนำดินเดิมนั่นแหละขึ้นมา 1 ส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากับอินทรีย์วัตถุอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยสำหรับการปลูกลงไปในกระถางก็มีข้อแนะนำเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ปลูกไว้ในพื้นที่อาคาร ก่อนที่เราจะใส่ดินลงไป ก็พยายามรองก้นกระถางก่อนด้วยหินภูเขาไฟนะครับ จะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ไม่เป็นไร เพื่อทั้งนี้ทำให้บริเวณด้านล่างของกระถางนั้นระบายน้ำให้ดีขึ้น แล้วถ้าเป็นไปได้ใช้จานรองกระถางรองไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าจะสัมพันธ์เรื่องของการรดน้ำสำหรับการรดน้ำนั้น แนะนำว่าให้สังเกตจากผิวดินของเขาเป็นดีที่สุดเลย ถ้าเมื่อไหร่ผิวดินนั้นแห้งหมาดลงแล้ว เราค่อยเติมน้ำเข้าไป ทั้งในการปลูกลงไปในดิน แล้วก็การปลูกลงไปในกระถางด้วย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าปาล์มไผ่นั้นเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งถึงแม้ว่าจะเจริญเติบโตในสภาพร้อนชื้น แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้นก็ตาม แต่การปลูกแล้วก็มีระดับน้ำและความชื้น ขังชื้นแฉะมากๆก็มีโอกาสจะเสี่ยงต่อการเข้าทำลายของเชื้อราที่ทำให้เกิดสาเหตุของรากเน่าโคนเน่าได้ง่ายมากๆและก็รวมไปถึงอาการใบไหม้ที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราและแบคทีเรียการแก้ไขตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่การปลูกเราก็พยายามพูนเนินดินไว้แล้วก็ค่อยปลูกลงไปบริเวณบนยอดเนินดินนั้นหรืออย่างที่มือเย็นแนะนำไปนะครับก็คือรองพื้นก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟซะก่อนแบบนี้ก็จะทำให้ความเสี่ยงในการถูกน้ำขังชื้นแฉะก็ลดน้อยลงและก็รวมไปถึงการรดน้ำหลังจากที่เราเห็นผิวดินหมาดเราค่อยรดน้ำลงไปแบบนี้ก็จะทำให้เป็นวิธีการดูแลรักษาเจ้าปาล์มไผ่ได้อย่างเหมาะสมมากเลย นอกจากนี้แล้วถ้าหากกรณีที่เราสังเกตว่าช่วงนี้มีน้ำฝนน้ำขังชื้นแฉะนะครับแล้วก็จะเสี่ยงกับโรคอย่างที่มือเย็นว่าไปที่จะมีเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายก็แนะนำว่าให้ใช้ไตรสารแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งโดยฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นโดยผสมไตรสารแล้วก็ลามิน่าเข้าไปพร้อมกันเลยตามอัตราข้างฉลากนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลต่อเรื่องของสารเคมีที่จะทำร้ายหรือทำลายตกค้างไว้ในสวนของเราแล้วก็จะส่งผลอันตรายต่อคนใช้สวนแล้วก็ลูกๆของเราที่เข้ามาวิ่งในสวนนะครับนอกจากนี้แล้วความเสี่ยงจากแมลงปากดูดที่เข้าทำลายก็มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้ง แล้วก็เป็นเจ้าไรแดงแนะนำว่าถ้ากังวลเรื่องนี้แล้วก็มีร่องรอยการเข้าทำลายของเจ้าเพลี้ยแป้งแล้วก็ไรแดงนั้นจากต้นอื่นๆที่อยู่รายรอบเราก็ใช้บูเวรินแล้วก็เมทาสารผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นเช่นเดียวกันแล้วแมลงปากดูดอีกหนึ่งตัวเลยที่สามารถจะเข้าทำร้ายปาล์มไผ่ได้ดีก็คือเจ้าเพลี้ยหอยซึ่งมือเย็นไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าเพลี้ยหอยนั้นถึงเราใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดตัวแม่เขาตายแต่ว่าตัวลูกอ่อนๆที่อยู่ภายใต้การคลุมของส่วนแข็งของตัวแม่เขาก็จะออกมาทำลายอยู่ดีมือเย็นแนะนำให้ใช้ไลซินัสในการผสมน้ำฉีดพ่นก็จะกำจัดได้อย่างได้ผลทำให้แก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนั่นเองครับนอกจากนี้เรื่องการให้ปุ๋ยก็มี2แนวทางที่ทุกท่านใช้นะครับก็คืออย่างแรกก็คือถ้าเราปลูกในพื้นที่สวนร่วมกับต้นไม้อื่นๆอยู่แล้วมือเย็นก็แนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกไว้เป็นดีที่สุดนะครับโรยลงไปที่โคนต้นอย่างสม่ำเสมอเลยถ้าเป็นไปได้ทุกสัปดาห์ก็ยิ่งดีเลยแต่ถ้าเรามีตารางระยะเวลาในการดูแลต้นไม้เราในทุกๆเดือนก็อาจจะให้ในทุกๆเดือนก็ได้ และก็รวมไปถึงการให้ปุ๋ยสำหรับไม้กระถางที่ตั้งในอาคารไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกนะเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงมากถ้าต้องการใช้อินทรีย์วัตถุก็แนะนำให้ใช้มูลไส้เดือนดินโรยลงไปที่บริเวณในผิวกระถางนะครับแล้วก็รวมไปถึงการให้ปุ๋ยละลายช้าอย่างสูตร 13 13 13 แบบนี้หรือจะเป็นสูตร 16 16 16 ก็ได้เช่นเดียวกันโรยลงไปตามอัตราข้างฉลากนะครับสำหรับเรื่องการตัดแต่งกิ่งก็พยายามสอดส่องดูแลใบแห้งใบไหม้ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งเอาออกไป รวมไปถึงในช่วงที่เขาเจริญเติบโตดีมากๆแล้วก็แน่นกระถางแล้วซึ่งจะเกิดขึ้นช้าหน่อยนะครับประมาณสักปี2ปีเลยถึงจะแน่นกระถางให้เราเห็นได้ง่ายๆเราก็ทำการผ่าแบ่งเจ้ากระถางนั้นออกเป็น2ส่วนหรือเป็น4ส่วนแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ปลูกให้ได้จำนวนเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้เขาสามารถจะแตกหน่อออกไปด้านข้างแล้วก็ทำให้ได้ฟอร์มที่สวยกลับมานั่นเองโดยที่ไม่ต้องแย่งหรือแออัดกันอยู่ในกระถางนั่นเองนะครับปาล์มไผ่เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกอย่างยิ่งเลยด้วยสันฐานหรือรูปทรงที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับไผ่แต่ย่อส่วนลงมาและก็ยังอยู่ในวิสัยที่เลี้ยงง่ายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายหรือแดดครึ่งวันได้ดีและการย่อส่วนนี่แหละครับก็ทำให้เราเข้าไปใช้สวนแล้วก็สามารถจะใกล้ชิดกับเขาได้เพิ่มมากขึ้นพินิจพิจารณาความสวยงามทั้งรูปทรงของใบรูปทรงต้นแล้วก็รวมไปถึงช่อดอกที่สวยงามมีสีสดใสในช่วงที่เขาออกดอกก็ถือว่าเป็นต้นไม้อเนกประสงค์อีกต้นหนึ่งเลยที่จะปลูกประดับภายในสวนก็ได้หรือจะนำมาปลูกประดับเป็นไม้ประดับในอาคารก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับไปหามาปลูกกันนะครับมีให้เลือกซื้อเลือกหาหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดซึ่งราคาเองก็ผันแปรไปตามขนาดแล้วก็ความสวยงามของทรงพุ่มด้วยนั่นเองนะครับเป็นต้นไม้ที่หาง่ายอีกต้นหนึ่งเลยและอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นมือเย็นแนะนำให้ใช้สารชีวภัณฑ์จาก Apply Chem ประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลนั่นเองนะครับหากท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากทาง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้ถ้าหากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็อาจจะแอดไลน์ไปคุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงและช่องทางนี้ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ส่งรวดเร็วด้วยนะครับ ท่านรู้แล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และนอกจากนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็ปาล์มไผ่ลาไปแล้วนะครับเขาเป็นปาล์มนะครับไม่ใช่ไผ่นะครับ